ຫຼວງພະບາງເປັນເມືອງທີ່ສວຍງາມ ແລະກໍຍັງມີວັດວາອາຮາມທີ່ໜ້າທ່ຽວໜ້າຊົມເນາະ ເປັນຈຸດໝາຍປາຍທາງຂອງນັກທ່ອງທ່ຽວທົ່ວໂລກເລີຍພີ່ນ້ອງ ນອກຈາກນັ້ນຍັງມີຕະຫຼາດເຊົ້າທີ່ໜ້າສົນໃຈເນາະ ສະນັ້ນສຳລັບວິດີໂອນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະພາໄປທ່ຽວໄປຊົມຕະຫຼາດເຊົ້າໄປເບິ່ງວິຖີຊີວິດຂອງຊາວຫຼວງພະບາງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປ ສິບປາກເວົ້າຍັງບໍ່ເທົ່າຕາເຫັນ ສິບຕາເห็ນກະຍັງບໍ່ເທົ່າກັບໄດ້ມາສຳຜັດຕົວຈິງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງ ຕอนนี้ຂ້າພະເຈົ້າເອງຢູ່ທີ່ນະຄອນຫຼວງພະບາງເນາະ ເມືອງຫຼວງພະບາງ ແຂວງຫຼວງພະບາງนั่นเองพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศตลาดเช้าที่ใจกลางเมืองหลวงพระบางเนาะ ก็มีนักท่องเที่ยวแล้วก็มีประชาชนเนาะ ที่ว่ามาจับจ่ายใช้สอยซื้อเครื่องซื้อของพี่น้องเอ้ย คึกคืนทุกเช้าเพราะว่าตลาดนี้ มีมาแต่ดั้งเดิม แต่สมัยปู่ย่าตายายก็จนถึงปัจจุบันนะก็ยังมีคือเก่าพี่น้อง ตลาดเช้าท่าเรือหลวงพระบางนั่นเอง อาหารการกินมีหลากหลายพี่น้องเอ้ย มีทั้งหัวสีไข่มากเผ็ด มีทุกอย่างเนาะ ฉะนั้นตลาดนี้ก็ถือว่าดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาย่างเลาะย่างชมเนาะ ประชาชนสาวหลวงพระบางก็มาจับจ่ายใช้สอยซื้อเครื่องซื้อของ แต่ส่วนใหญ่แม่ค้าสาวขายก็จะแม่นมาจากฟากน้ำของเบื้องนั่นเองเนาะ เอิ้นว่าฟากเชียงแมนเป็นส่วนใหญ่เนาะ เอาบัดนี้เฮาย่างเลาะพี่น้อง มีฮอตโตนกโตฮอหนูปูจีมีครบพี่น้องเนาะ โตจอกโตเจียก็มี เครื่องแปลกๆขึ้นกับตามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็เจียลูกเจียเต้ามาซื้อเครื่องซื้อของแต่เช้าๆพี่น้อง เพราะว่าตลาดนี้จะเกิดขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณห้าโมงครึ่งพุ่นแหละ ยังมืดพุ่นแหละเนาะ จนฮอดประมาณสวยๆหน่อยหนึ่งเนาะ ตะเวนออกมาแล้วก็เลิก แดดฮ้อนแล้วก็เลิก เพราะว่ามันจะเป็นตลาดกลางแจ้งนั่นเอง ฉะนั้นตลาดนี้จะสะอาดพี่น้อง เพราะว่าทุกๆเช้าหลังจากเลิกแล้วเพิ่นก็จะมีผู้มาอนามัยปัดกวาดให้มันสะอาดงามตา เพราะว่ามันอยู่ใจกลางเมืองนั่นเองพี่น้องเอ้ยเนาะ ย่างเลาะไปเรื่อยๆว่ามีหยังแด่เนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปลุ้นนำกันมีหยังแด่เนาะมื้อนี้ มีหลายอย่างอยู่เนาะ บางมื้อนี่มีฮอต งูฮอตเงี้ยวพุ่นแหละพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ไปเบิ่งว่ามีหยังแด่ น่าจะบ่มีหยังแบบตื่นเต้นหลายบ่เบิ่งทรงนี่เนาะ ยังบ่เห็นแบบแปลกๆเทื่อ มื้อกี้นี้กลายไปแล้วเนาะ โตเจีย โตนู โตนก แต่ว่าอันนั้นก็ถือว่าเป็นเครื่องปกติอยู่แล้วเนาะ สำหรับตลาดนี้ อันนี้มีกับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง
น้ำตาลเนาะ
ใส่กับ อ่า มะพร้าวน้ำตาลเนาะ อันนี้ถือว่ากินแบบเป็นของหวาน อันนี้นะเนาะ
มันเฮาปากไว้สมัยให้นะจะบ่น่าเซมาเนาะ
ข้าวหังข้าวหังเนาะใส่สังขยา แซ่บแท้ๆเนาะ ตัวนี้ก็แซ่บคือกัน มาหลาย ได้มาหลวงพระบางอย่าลืมลองเนาะ ข้าวสังขยาหรือว่าข้าวก่ำ ใส่มะพร้าวบวกกับน้ำตาล หวานอ่อนๆพี่น้อง
ให้จอสด
หวานอ่อนๆถึงปานกลาง
ดีๆแต่
ประมาณนั้นแหละเนาะ
แล้วก็มาเหลือได้กินข้าวกระด้าง
บ่หวานปานใด เฮ็ดหวานหลายเป็นเบาหวาน <laughs> เอาบัดนี้ก็มาเบิ่งเนาะ นั่งแม่เบิ่ง นั่งเบิ่งแม่ค้าขายเครื่องขายหอย มีหอยได้ได้อยู่ทางหน้านี่นะ ขายหอยนะ แม่ แม่ค้ากะเซ็ง มื้อนี้บ่ได้ขายดีปานใดว่าซั่นนะ แต่งหน้าให้เบิ่งซะแล้วเนาะ นานได้ขาย เพราะว่ามื้อนี้มาแต่เช้าแด่ <laughs> ก็เลยว่าแต่งหน้าเนาะ เต่าห้วยเด้อ เต่าห้วยเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีของคนเวียดนามแหละเนาะ เต่าห้วย เต่าห้วย หาบขายแบบนี้เนาะ บางคนก็มาย่างเบิ่งเฉยๆ บางคนก็มาย่างซื้อเครื่องของ ผักมีสี่ใบเนาะ อันนี้มาซื้อปลาเนาะ ปลาเมาปิ้งพี่น้อง มานๆเด้อ มานเด้อว่าซั่น อืม เพิ่นสนใจหอยเนาะ หอยกิโลเท่าใดว่าซั่น สนใจหอย สงสัยจะซื้อหอย เอาหาบมาหาบเอาบ่ <laughs> ซื้อหอยไปก่อนว่าซั่น หอยกิโลละสิบ บ่แม่นไดเนาะ กิโลละยี่สิบห้าพันกีบพี่น้อง กิโลละยี่สิบห้าพันกีบ ยี่สิบห้าพันกีบถืออยู่เท่าใด ประมาณสามสิบบ่ ประมาณสามสี่สิบนี่บ่เนาะ สี่สิบห้าสิบบาทนี่แหละ กิโลหนึ่งพี่น้อง ซื้อหอยไปต้ม
ฟังเจ้าลมกันก็ม่วนเนาะ
กินฮอตดอกไม้บัดนี้พี่น้อง ดอกไม้ก็เป็นกิน ดอกอันนี้บ่แน่ใจเอิ้นว่าดอกหยังวะ <laughs> อันนี้ก็ดอกคือกันเนาะ ดอกมักบวบ มีนอพร้อม พี่น้อง หอย ฤดูนี้เป็นฤดูหอยบ่เนาะ ไปไสก็มีแต่หอยบ่นี่ ปลาเนาะ ปลาอิหยัง อันนี้ปลาข้อ ลูกปลาข้อบ่ นอกจากปลาแล้วก็มีหอยอีกพี่น้อง อันนี้จะเป็นหอยใหญ่เลยล่ะเนาะ มีทั้งหอยน้อยหอยใหญ่ มีทั้งปู มีทั้งปลา อันนี้เป็นปูเนาะ ปูนา ดอกไม้ หมากบวบอิหยังก็มีเนาะ ผักมีสี่ใบเกือบทุกชนิดพี่น้อง มาตลาดนี้ นอกจากนั้นก็ยังมีหลายอย่างเนาะ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกัน ไปเรื่อยๆ ดอกไม้ มากอันนี้มาก อ่า ส้มบ่ตัวนี้นะ น่าจะแม่นเนาะ ไปมาละ มากมีบักทั่ว ตัดบักทั่ว บักทั่วนี่ไปคั่วเนาะ โลสิบห้าพัน บัวหิมะ หมากไม้ก็มีเด้อ แอปเปิล แอปเปิลก็มี แอปเปิลบ่แม่นของลาวเนาะ นำเข้ามา มีแต่แอปเปิลบ่ บ่แม่นของลาวเนาะ อยู่ในไก่เป็นไก่นั้นเป็นของลาวหมดละ อันนี้ก็พาพาไม้แป๊กเนาะ เพื่อเอาไปอ้อยไฟนั่งขายเครื่องแบบเพลินๆพี่น้องเนาะ แม่ค้าก็นั่งขายเครื่องเบิ่งคนย่างไปย่างมาสันโอ้โตนูโตนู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 แห้งพี่น้อง เอาไปเฮ็ดเอ้อล่ามใส่ยอดหวายคักสุดเนาะ แล้วก็มีปูอีก ปูดิบปูสุก หมากแตง หมากพริกหมากเขือก็มีเนาะ มีสะคาน อ่า หัวปี มีครบพี่น้อง อ่า อันนี้ก็ดอกไม้คือกัน อันนี้ใจดอกไม้เนาะ ใจดอกไม้ ໝາກເຂືອ ໝາກເຜັດ ຫົວບົວ ຫົວທຽມ ເຫັດ ໂອ້ ອັນນີ້ແມ່ນກົບບໍ່ນີ້ ກົບ ກົບ ມີທັງກົບ ແລ້ວກໍມີທັງເຕ່າພີ່ນ້ອງ ตัวเต่า ตัวเต่าเนาะ ก็มีตัวเขียดแห้ง โอ้ย เอาไปจืนกรอบๆเนาะ เขียดแห้งนี่ไปจืนกรอบๆกินนี่ก็แซ่บอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดบ่อยากบ่ได้ลองก็เอาไปลองเบิ่ง กินก็แซ่บแท้ๆนี่โอ ไทยหลวงพระบางว่าแซ่บแท้ๆนี่โอ แปลว่าแซ่บอีหลีอีหลอ มีฮอตเป็ดฮอตไก่บัดนี้พี่น้อง สดๆโตเป็นๆยังบ่ทันตาย ไผมักของสดก็มาเอาได้เนาะ ว้าว อันนี้ต่อต่อพี่น้อง ต่อเด้อ ต่อเด้อ ตัวต่อกับน้ำอ้อยเนาะ น้ำอ้อยนี่มาจากอ้อยสดๆเลยน้ำอ้อยตัวนี้เนาะ แต่ว่าต่อนี้เพิ่นขายกิโลหนึ่งสามแสนห้าแล้วพี่น้อง กิโลละสามแสนห้าเนาะ ตัวต่อสามแสนห้ากีบบ่แม่นสามแสนห้าบาท งาขาว งาดำ งาเจียง อันนี้จะเป็นงาขาว อันนี้จะเป็นงาดำพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นว่างาเจียงนะ หมากเพชรขี้หนูแห้ง แล้วก็มีหนังควาย หนังควาย โอ้ย หนังควายนะ น่าแซ่บ <laughs> หนังงัว หนังควาย ข้าวหลาม บังข้าวหลามเนาะ ก็แซ่บคือกัน มาหลวงพระบาง อย่าลืมกินเนาะ บังข้าวหลาม อันนี้เป็นหมก จะเป็นหมกดอกแข หมกปลา แล้วก็มีมักข้อพี่น้อง เริ่มเข้าฤดูกาลมักข้อแล้วเนาะ แจ่วน้ำผัก โอ้ย น่าแซ่บเนาะ ปิ้งปลากับแจ่วน้ำผักเมื่อกี้นี้เด้เนาะ ปิ้งปลา ปลาทูเนาะ จะเป็นปลานำเข้าแน่นอน แล้วก็มีมักเผ็ดแน่นอนเนาะ ขาดบ่ได้ มักเผ็ดมีหลายชนิดเลยล่ะพี่น้อง มีทั้งเผ็ดน้อย เผ็ดใหญ่ เผ็ดขี้หนู เผ็ดแห้ง เผ็ดสดนะ มีครบ แม่พระแม่ค้าเพิ่นก็กำลังใจอยู่เนาะ แยกโตแดงโตเขียวออกจากกัน มากับมีฮ้านข้าวเปียกพี่น้อง ฮ้านข้าวเปียกข้าวเฟอข้าวซอยเนาะ มีซอกกินได้ ถือว่ามีครบเนาะ นอกจากนั้นก็ยังมีซี้นสดๆพี่น้อง จะมีซี้นหมูซี้นงัวซี้นควายก็มีเนาะ มีเลือดก็มี มามาก็ยังมีจืนอีกพี่น้อง จืนข้าวนมแซ่บๆเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นของดังอยู่ในตลาดนี่เลยแหละ คันท่านได้ย่างมากายนี่เราก็อย่าอย่าอย่าสู้ลืมเนาะ ซื้อไปซิมกันพี่น้อง บางมื้อนี่ต่อคิวกันยาวเป็นแถวเลยแหละ ซื้อขนมอันนี้นะ มีอยู่ห้านเดียวนี่ดอกเนาะ จืนขนมอันนี้นะ แซ่บแท้ๆ เอกลักษณ์หลวงพระบาง ว้าว หิวข้าวทันที มาเห็นข้าวจี ก็เริ่มเห็นขึ้นเนาะ ข้าวจี กล้วยปิ้งพี่น้อง หรือว่าปิ้งกล้วยก็ได้ อันนี้ก็แซ่บคือกันเนาะ ว้าว มานี่ก็ถือว่าหิวข้าวเลยแหละพี่น้อง ไส้อ่อน น่าแซ่บเลยเนาะ ไส้อ่อน หมู ไส้กรอก ไส้อั่ว หลวงพระบาง มักแผ่น ปิ้งส้ม นอกจากนี้ก็ยังมีอาหารสดๆพี่น้อง จะเป็นปลาเนาะ มีทุกปลา ปลาเพีย ปลาเมี่ยงก็มี ว้าว ยังสดๆอยู่ปลาใน ยังหายใจแวบแวบแวบอยู่ก็ได้เนาะ มีทั้งกบพร้อมเนาะ แม่ค้าเพิ่นก็กำลังปาดปลาให้ลูกค้าอยู่เนาะ สามารถให้เพิ่นขัวให้ได้ ตัดเป็นตอนเป็นตอนให้ได้ เอาไปแล้วก็ขัวกินเลย บ่จำเป็นต้องได้ไปตัดไปผ่าอีก ให้เพิ่นขัวให้พร้อม ปลานี่ก็จะเป็นปลาน้ำคลองเนาะ น้ำคลองน้ำอู่น้ำคานนี่แหละเนาะ อยู่เขตนี้มีน้ำประมาณนี้แหละ ถือว่าเขตนี้เป็นเขตขายปลาเนาะ ถือว่าตลาดนี้มีครบพี่น้อง มีผักมีสี่ใบ มีปูมีปลา กุ้งหอยเมี่ยงก็มี อาหารสุกอาหารดิบ ข้าวปุ้นข้าวเฟอมันยังก็มีครบเนาะ มาทีนี้ครบจบทีเดียวพี่น้อง โอ้ปลาเคิงใหญ่ๆเนาะ ว้าว ถือว่าสุดยอด ปลาเคิงปลาเคิง ລາບປາຕອງສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ ໃຜບໍ່ໄດ້ລອງກໍຊື້ໄປລອງເບິ່ງເນາະ ລາບປາຕອງ ແຊບແທ້ໆ ຄູດຄູດຄູດເອົາແຕ່ຊີ້ນສົດໆມັນເນາະ ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ຊົມຕະຫຼາດເຊົ້າຫຼວງພະບາງເນາະ ຂໍຈົບຄລິບນີ້ໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ ເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.